นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มีการลงนามในคำสั่งกระทรวงมหาดไทย มอบหมายอำนาจหน้าที่ให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ปฏิบัติราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อแบ่งมอบภารกิจหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทย และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยทั้ง3คนให้กำกับดูแลโดยนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หรือตัวย่อที่เรียกว่ามท.1 นั่นแหละครับ จะกำกับดูแลอะไรกันบ้าง ก็กำกับดูแล 1. สำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย 2. สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย 3. กรมการปกครอง 4. กรมโยธาธิการและผังเมือง 5. การประสานงานส่วนราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยตามพระราชบัญญัติการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้พุทธศักราช 2553 6. การไฟฟ้านครหลวงและ 7. การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับสำหรับนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือมท.2 ท่านก็จะกำกับดูแล 1. กรมที่ดิน 2. กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและ 3. การประปาส่วนภูมิภาคครับทางด้านนายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือมท.3 ก็จะกำกับดูแล 1. กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือตัวย่อปภ. 2. กรุงเทพมหานครหรือกทม.และ 3. การประปานครหลวงส่วนนางสาวศศิธรกิติธรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือมท.4 ก็จะกำกับดูแล 1. กรมการพัฒนาชุมชน 2. องค์การตลาดและ 3. องค์การจัดการน้ำเสียครับพี่น้อง